สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามโค้งสุดท้ายของน้องมาลี น้องมาลีบอกเลขสองตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องมาลีไปไหนเลขตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามน้องมาลีโค้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ยมากับมากับฝนกับลมเมื่อวานนี้มาได้มาหาน้องมาลีพี่น้องฝนตกพี่น้องฝนทั้งฝนตกฟังฟ้าห้อง ตกตั้งแต่ตอนคืนพี่น้อง จนตอนเช้าก็เบิดมือพี่น้องไปไสบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ได้มาตามน้องมาลีถึงบ้านพี่น้อง น้องมาลีบ่ได้ไปหน้าติลูก ใกล้จะได้ดำหน้าไป ใกล้ไป ได้กล้าไปอีลาได้กล้าไป น้องมาลีเพิ่นก็จะได้ใกล้ดำหน้าได้อพี่น้องเอ้ย มาตามโค้งสุดท้ายเลยพี่น้องเผื่อน้องมาลีเพิ่นให้เลข น้องมาลี งวดนี้สิให้ตัวใด เอฟ ซี ตัวใดสิให้เลขให้ เอฟ ซี ให้ตัวใด
แปดสี่
สิให้แปดสี่ เออ น้องมาลีสิให้เลข เอฟ ซี แปดสี่เพิ่นนะว่าว่าดังๆอีกดูลูกตัวใดเกาะ
แปดสี่
แปดสี่โอเคน้องมาลีให้เลขน้อง น้องมาลีให้เลขโค้งสุดท้ายพี่น้อง สรุปเลขของน้องมาลีนะคะ น้องมาลีบอกเลขน้องน้องมาลีตามโค้งสุดท้าย น้องมาลีให้มา แปดสี่สี่แปดพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบเวลาอาจารย์หลายๆสำนักเบิงมักกะจัดบ่มักกะเบิงเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องว่าแต่แม่น้องดาลงคลิปได้ก็เบิงให้พี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงหนาฝนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ลำบากฝนตกฟ้าห้อง ตกคักตกแหน่พี่น้องตกสองมื้อสองคืนพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสบ่ได้เลยน้องอันดาก็ลงบ้านบ่ได้เลยพี่น้องฝนตกท่วมเบิด อันนี้พี่น้องเอ้ย ก็ขอบ ขอบคุณน้องมาลีหลายๆที่ให้แนวทางพี่น้องน้องมาลีให้เลขพี่น้อง ตามโค้งสุดท้ายวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดน้องมาลีให้มาแล้วแปดสี่สี่แปดพี่น้องสองตัวหางเดียวพี่น้อง ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้อง แมงดากับน้องมาลีก็เป็นแค่แนวทางพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บรรยากาศในบ้านแม่น้องดาเป็นแบบนี้พี่น้อง คนก็บ่ค่อยอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อพอ เพราะว่าช่วงนี้มันมันหนาหน้าพี่น้องสิมีแต่ตอนเย็นๆพี่น้องตอนเย็นๆถึงจะมีคนมาพี่น้อง บรรยากาศมันก็ไม่ได้เล็กน้อยกับผู้เฒ่าพี่น้องก็อยู่ บ้านกันเลย เด็กน้อยก็ส่วนมากก็เด็กน้อยนี่จังอยู่พี่น้องเด็กน้อยพอใส่ใส่เวียกใส่งานเพิ่นก็พาไปไร่ไปนาพี่น้องเอ้ย
แก้ว มึงให้ผัวนะ แก้วให้ผัวถามให้ผัวแก้ว
เฮียไปละหันยังยัง
พี่น้องแม่ของดาจะพามาเบิ่งป้าพี่น้องป้ากับป้าเลี้ยวล้อพี่น้อง เบิ่งได้ป้าอีหยังคือป้าป้าอีหยังคือป้าใหญ่แท้ ป้าป้ากับป้าเลี้ยวล้อพี่น้อง ป้า
พอเท่าให้ลุงพันนะมันกูบอกเอ้า
ป้า
ข้าเนี่ยนะเอาเดี๋ยวจับเชือกฮะ
ป้ากับป้าเลี้ยวล้อพี่น้อง ป้าอีหยังพ่อนะเขาเอิ้นนะ
มาห้ามแบบนี้
ป้ากระโหก
ทดสอบแก้ออกก่อน
ป้าไม่ได้ตัวใหญ่นี่นี่นี่
ลุงพันไปใช้บ่ลุงพัน
ออกมาโชครถ
เอาบอลงมาหมดนะ
เล่าให้อันเอากาแฟครับเอ็มร้อยเด้อ
ไปไปนะ
เข่าน้ำ
ไปไปนะ
ไปอีกเตรียมไว้เดี๋ยวออกมา
เอาบ่แม่นของซิมโตตินี่
อันนี้แหละของเขา
โอ้ยมึงบอกเอากระสอบออกก่อน
นะ
เอามาห้าม
ป้าป้า
มาห้ามเลยชอบ
มาหาไปโชค อ่าเพิ่นไปหาปลามาพี่น้อง
ออกแล้วแก้ว
อันนี้แหละเขาได้สามสิบโลค่ะ
เออ
มาห้ามไม่ชอบ
ป้ากับป้านี่เหรอจนไปบ่ได้พี่น้อง
นี่พญามึงอยู่เฮือนนะจี
มายายมาป้าเด้อ
บอกพญามาป้าค่ะ แล้วมันแค่นั้นหรือบอก
ป้าเพียงอันยังบ่ทันตายเลยจ้ะ
แค่เอาค่ะแม่ป้า
ป้าจอกนั่น
ป้าบ่ได้ไม่ยี่พี่มา
บ่ผู้เดียวนั่น
เออของบักไฟ
ไม่ยี่พี่มาหามนี่
อันนี้ของไผ
ป้าขอชูจ้ะ
ของไข่เมื่อแหละนะฮะ
อ่า
เออ
ป้ายังป้าป้ากับป้ากระโหกแล้วคนอื่น
เอาจับเชือกฮะ
อืม
นี่เชือกนี่
อืม เจ๊จักโลเนาะ
โอ้ย ไปไป
ป้าพี่น้องหามสามคนพี่น้องป้าตัวเดียวหามสามพี่น้องเลย
ป้าอยู่รถนี่แหละเรา
ป้าตัวเดียวหารสาม เบิ่งป้าใหญ่พี่น้องเอ้ย ป้าเกาน้อง
ปิน
เออ เอาอันนั้นบ้าหรือเปล่าเอามาปีนมาปีนเอา
เขาพวกนิ่มเลยนะ สามสิบเอ็ดโลได้ค่ะ
เออปีนแล้วก็เปียมาเก็บมาเก็บรถฮะ
เจ้าชาม
ไม่ใช่นิ่มไม่ได้ชาม
ไปเอานมพาก็ไปเอาหน่อยไปไปเอางวงหน่อยไป
เออใช่จะเอาห่วงมาเลย
ได้เท่าสามโล
เอามา
ว่านะจะทำ
ติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวนี่
โซกันได้ปลาใหญ่หน่อย
ขึ้นแต่กิโล
ตัวมันเองอะไร
ได้ปลาหน่อย
ได้ปลาหน่อย
พอแล้วก็เสอะโลไปปลา
ปลากบก็มี
เฮ้ยบดขึ้น
นี่ แม่ป้า
น้ำหนักเจ้าบ่ทอน้ำหนักนะลูก
ป้าพอเธอล่ะ
น้ำหนักคอยห้าสิบปลาย
ห้าสิบห้าสิบแปดโล
บ้าบ่ฮะ
เอ้ยสี่สิบแปด
เฮ็ดเป็นถอนไข่ก็ดีเด้
สี่สิบแปดโล
ใหญ่เลย
อืม
ใครบ้านหนูไหน
เอาน้ำมาเทเอา
ป้าพอนะ
อืม
แล้วก็มันนะเขาบ่จักว่า
พาก็มาเบิ่งป้าพี่น้องเอ้ยป้ากับป้าดีเหรอ เอามาปินนะเบาเสียบแล้วก็ปิน
แม่ทักแล้วพอได้โต
เสียบแล้วก็เผา
ป้า
ปลาปลา ปลาตัวเดียวยี่สิบสามโลพี่น้อง
สามโล
ปลาตัวเดียว
ป้าผู
ไม่บริยากำลังได้บ่มีไข่ปลาบ่สู้
ปลาไผ่ปลาไผ่
ขึ้นได้
คู่ห้ามชามคนช่องเถื่อเช่าก็แม่บักบิ๊กฮะ
สามคนจะบ่ได้ สามคนจนห้ามบ่จะขึ้นพี่น้องเลย
ปลาสาวโลปลาย
เศร้าสาม
เขาลงได้มาเช้าเช้าเช้าสิบเอ็ดโล
แห้งกว่านี้แล้ว
โอ้
อืม
บ่มันก็สินำนี่พอมันแม่ไข่เนาะ
เป็นปลาตัวผู้พี่น้องบ่แม่นปลาตัวแม่มันเลยนะ
ปลายังมาไปไหน
บ่แม่น ปลาพี่น้องปลายายลาวคนนั้น ไปตึกสะดุ้งพี่น้องคนนี้
แม่บ้า
ปลาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยพี่น้อง อืมปลาปลา
แม่จ๋า
ได้อีดอกเคิงคุพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ฝนมันตกพี่ดอกฝนตกแห้งคักบ้านแม่ละแม่บ้านแม่น้องอาดานนะตกแต่เมื่อคืนพี่น้องยังทันยุดอยู่จ้าลูก ยายลาวผลก็เลยอยู่บ่ได้พี่น้องผลก็เลยไปตึกสะดุ้งพี่น้อง ตึกสะดุ้งได้ปลามาพี่น้องเนี่ย ได้อีดอกเคิงคุพี่น้องจักปลาอีหยังก็ไปอีหยังนะ หลายขากปลากันมีแต่ปลาตัวน้อยๆนี่พี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่สลับกัน ตอนนี้บ้านแมงดาฝนตกบ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ยเขาว่าพายุเข้า นะยายลาวได้ปลาเคิงคุพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พี่น้องเอ้ยบ้านแมงดาฝนตกอย่างแรงพี่น้องพุ่นนะ ตกแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องยังไม่ทันหยุดอยู่นะ น้องเบอร์เกอร์นะ นะเป็ด เป็ดที่แม่น้องดามาเลี้ยงพี่น้องนะใหญ่เบ่แล้วนะ เป็ดที่แม่น้องดามาเลี้ยงใหญ่ไปแล้วพี่น้องเนี่ย บรรยากาศพี่น้องมันก็ฝนตก ฝนตกพี่น้องแต่ว่า ตกพอดีไปใส่มาใส่บ่ได้พี่น้องบ่แห้งปานใด แต่ว่าเมื่อคืนนี่แห้งแห้งพี่น้อง ตกแบบนี้บ่หยุดเลยตั้งแต่เมื่อคืนประมาณสองทุ่มพี่น้องก็ตกอยู่จังซี่พี่น้อง ตกไปใส่มาใส่บ่ได้เลยพี่น้องเลยนะ น่ะเป็ดพี่น้องเป็ดแมงดามาเลี้ยงสิบตัวใหญ่ไปแล้วพี่น้องกำลังใหญ่ บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ